มันสิเวียนว่ายตายเกิดแต่ว่าบ่ตกนรกเลยก็มี บ่ลงอบายภูมิเลยก็มี
อืมนำบ่ทันผม
นำบ่ทันดอกติ เอ้าเบิ่งตอนเราเป็นไข้ก็ได้
นำบ่ทัน
ไม่ออกเป็นไข้นี่ซื่นอยู่บ่ มันหงุดหงิดมันปวดหัวทั่วเก้ามันร่างกายมันอ่อนเพลียไปเบิดนั่นคือเจตสิกฝ่ายบาปสิทำงานลักษณะนั้น ควบคุมด้วยเวทนาที่แรงกล้าเป็นฝ่ายทุกขเวทนา ทุรนทุรายสิเอาบ่อยู่ถ้าคนบ่เคยฝึกจิตนี่สิบ่สามารถที่จะ วางอารมณ์นั้นได้ ถ้าเบิ่งอารมณ์นั้นไป ซื่อๆนี่มันก็สิเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปซื่อๆธรรมชาติมันทุกอารมณ์เวทนาที่เกิดขึ้นฝ่ายสุขและก็ดีฝ่ายทุกข์ก็ดี อยู่ในอำนาจของกฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อนิจจังทุกขังอนัตตาบ่ได้อยู่ในอำนาจของไผทั้งสิ้น เพราะความมักนั่นเองมันจึงอยู่ดล ปวด ไปต้อนมันอยู่หั่นล่ะบัดโอ้ยบ่เซาเป็นจักเที่ย คนที่ข้ามเวทนาบ่ได้ก็บ่สามารถเข้าสมาธิชั้นลึกๆได้คือกัน เป็นไปบ่ได้คันผู้ใดมาตั๋วว่าโอ้ยเข้าไปในฌานนั่นฌานนี่ยังปวดอยู่บ่ได้ นั่นคือคนบ่เป็นสมาธิ เพราะว่าหยังเขาบ่ได้ฝึก แต่ว่าคนเฮาพัฒนาได้ฝึกได้ ถ้าเฮาเข้าใจค่อยเฮ็ดไปจิตมันสิเริ่มเปลี่ยนแล้ว นะ แม่นอยู่เวียนว่ายตายเกิดเพราะความมักนั่นเองคือยังปวกจังซี้ มันก็ไปม่วนมีปาก อายตนะคือปากลิ้นที่รับรสชาติสองคือตามันก็เอิ้นกันไปไปกิน แซ่บ ติดในรสนะแต่ว่าถ้าถูกเบียดเบียนปุ๊บมื้อนึงมันก็สิเกิดความเบื่อ พอมีแนวมาฆ่ามันปุ๊บมันก็จิตน้อมไปเกิดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเป็นช้างเป็นคน พอเป็นคนมาปุ๊บ เนี่ยมันเปลี่ยนขั้วมาเรื่อยๆจิตนี่มันก็บ่แม่นหญิงแม่นชายดอกธาตุรู้จริงๆ มันเป็นหยังล่ะแม่ออกนาง <laughs> มันเป็นไผจิตนี่ มันเป็นธาตุรู้ตัวหนึ่งซื่อๆแต่เราเอาสมมุติเข้าไปว่าโอ้นี่ผู้หญิงเด้ออันนี้ผู้ชายเด้อ มันสิจำได้มันสิยึดอยู่หั่นโอ้ มันก็จังสิหนาขึ้นด้วยอุปทาน
จิตมันก็เป็น
มันเป็นธาตุรู้ตัวหนึ่ง
มันเป็นตัวเฮาค่ะบ่
มันบ่แม่นตัวเรา
มันเป็นตัวหยัง
สังเกตเบิ่งเวลาตายปุ๊บจิตมันก็ออกจากร่าง จิตช้างกับจิตคนนี่ส่ำกัน เป็นธาตุรู้คือกัน เขาเขาก็ย่างคือกันเขาก็หากินคือกันแต่ตัวใหญ่กว่ากันซื่อๆมันสิมีทุกข์ครอบอยู่ถามว่าไง
ขน้อยถามแหน่ บัดสงบแล้วแล้วแล้วเอาหยังมาต่อ มันค่อยสิได้สูงสูงขึ้นไป
มันความสงบเนี่ย เวลามันสงบแล้วก็บริกรรมต่อไป มันสิสงบ แล้วมันก็สิเกิดอารมณ์หาอย่าง พอข้ามนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคือหยัง คือตัวขัดขวาง สมาธิ ถ้าผู้ใดผ่านตัวนี้บ่ได้ก็สิบ่สามารถเข้า เข้าฌานได้ หนึ่งก็คือกามฉันทะ พอใจในกาม สอง พยาบาท สาม ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาเศร้าซึม ความเกียจคร้าน สี่ก็คือ อุทธัจจะกูจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ ห้าคือวิจิกิจฉาลังเลสงสัยแม่นบ่ ห้าตัวนี้มานี่เข้าสมาธิบ่ได้ คันข้ามห้าตัวนี้แล้วเข้าปฐมฌานได้ ฌานที่หนึ่งคือว่านั่งไปแล้วปุ๊บมันสิข้ามเวทนาเลย สิมีอารมณ์ห้าอย่างเกิดขึ้นคือวิตก วิตกในธรรมบ่แม่นวิตกกังวลเด้ โคราช วิจารณ์คือมันสิวิเคราะห์ธรรมได้ละเอียดละออสิมีกุศลสังกัปปะเกิดขึ้นดำริไปทางฝ่ายดี โอ้คิดดี อยากให้คนอื่นได้ดี อยากให้พ่อแม่เฮามาซิมอารมณ์ตัวนี้ มันสิเกิดน้ำตาไหล
ของเราก็คิดจั่งซั้นล่ะ
เกิดปิติบัดนี้ ปิติมีอยู่ห้าอาการ หนึ่งก็คือบางทีก็สรุปแล้วมันสิหดเข้าหดเข้า ความรู้สึกนี่หดเข้าจนจำทิศบ่ได้ อันนี้ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกจำบ่ได้ หัวสักอยู่ใต้ขี้ดินพุ่น ความรู้สึกซื่อๆขาอยู่เทิงฟ้าพุ่น หึ บางทีโตสูงขึ้นไปเหลียวลงมา โอ้ ปานเฮาเป็นยักษ์ นี่อาการมันซื่อๆเฮาหลับตาอยู่ นี่พวกนี้มันจะอยู่ มันอยู่ปฐมฌานทั้งนั้น หลังจากนั้นก็เกิดตัวเบาขึ้นนุ่นเนี่ย เหมือนปุยนุ่นตัวนี้ ตัวนี้อยู่ในชั้นของอาการปิติห้า คันเฮ็ดไปเรื่อยๆมันสิเลื่อนขึ้นเอง บ่ต้อง บ่ต้องอยาก พอความคิดดับไปปุ๊บสิเข้าสู่ฌานสอง อารมณ์สองอย่างแรกถูกตัดไป สิเหลือแต่ปิติสุขแล้วก็จิตเป็นหนึ่ง คันผู้ใดได้เข้าไปเสพตัวนี้ ม่วน มันสิมีความสุขเหนือกว่ากามสุขทั่วไป บ่ต้องแอบอิงอาศัย บ่ต้องใช้ปัจจัยภายนอก นั่งอยู่ซื่ออยู่ใต้โคนไม้ จิตที่เข้าไปพักผ่อนอย่างนั้นสิเกิดกำลัง เอาไปใช้ได้ มันไปเพ่งใส่ผีลอยมาลงลงก็ตกปุ๊กคือกันเด้ แต่ว่านั่งสงบไปนี่อย่าให้โยมมีเมตตาหลายๆอย่าไปเพ่งใส่เวลามอเตอร์ไซค์เขาขี่นำถนนล้มเลยไม่ออก กำลังตัวนี้เพิ่นให้มีเมตตามากๆคือมันมีทั้งคุณทั้งโทษเบิดนั่นแหละอันใดก็ได้ แต่ว่าคันใส่เป็นฮู้จักมันนี่โอ้มันสิใส่ใส่ได้แผ่เมตตาออกไป สรรพสัตว์เทวดาหรือผู้ที่เขาเจ้ามีความทุกข์อยู่เขาสิได้รับประโยชน์ เขาสิสาธุนำอนุโมทนา แล้วสิเฮ็ดให้เกิดความร่มเย็นไปเบิดไปอยู่หม้องใดก็เกิดความซุ่มเย็น ร้อนปานใดก็เย็นคืออย่างมื้อนี้เย็นบ่ มันเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์มาเย็นปุ๊บปั๊บ
แล้วค่ะจะเย็นนี่เย็น
มันเกิดจากเมตตาที่มันไหลไปไปอยู่หม้องใดก็เย็นไปเบิด นำความซุ่มเย็นไปเบิด
นิมนต์ไปเหยียบความเจริญให้เด้อ มันห่อนค่ะ
อาตมาบ่กล้าไปเหยียบพ่อเหยียบแม่
ไปเหยียบแผ่น
พ่อแม่อยู่
เหยียบแผ่นดินความเจริญ
เหยียบแผ่นดิน
ฝนบ่ฮอดเลย
โอ้เดี๋ยวมันไปแล้วไปพุ่นมันก็แวะมาพี่
ตกบ่แห้ง
อืม
ตกเลย
พอรินๆ หน่อยเดียว
โอ้ตกบ่หลายบ่
เย็นบ่หลาย รินๆแล้วก็หยุดไป
อืม
มีแต่ลมแต่ป่า
ลมแรงติ พายุมันเข้าว่าซั่นแต่ว่ามันก็ย้ายไป
ไป
อืม เออนอนฟังได้ผู้ใดง่วงก็ได้ บ่เป็นหยังเพราะว่า ของเฮามันมีคนป่วยก็มีผู้เฒ่าก็มีเออ อนุโลมปฏิโลม อาตมาบ่นอนเทศน์ดอก
เชื่ออยู่ค่ะ นอนฟังได้เนาะ เชื่ออยู่ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าแม่บอกจะนอนฟังกัน
เป็นหยังเพิ่นคืออยากให้มีคำถามเกิดความสงสัยเพราะว่าสิได้เข้าใจจริงๆว่าโอ
ไปปล่อย้ยังอยู่ตุ่มมันมันหงายท้องเนี่ย
ก็ยังบ่ได้เทศน์หยังอยู่เดะนี่ก็เว้าสู่ฟังกันซื่อๆยังบ่ได้เจาะลึกอยู่
ลงไปหาน้ำแม่ ดูแนวแนวอยู่
คันเป็นเรื่องเป็นราวน่ะมันสิเข้าใจอย่างเรื่องปฏิจจสมุปบาทจังซี้สิบสองอาการที่หมุนวนในวัฏสงสาร มันต้องรู้จักปริวัติสามต้องรู้จัก อาการสิบสอง คือการหมุนวนการ กองโดยธรรมวิจัยองค์โพชฌงค์เจ็ดเกิดขึ้น หลายอย่าง ที่เพิ่นสวดโพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโย เมื่อสติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาตามดูกาย ตามดูเวทนาความรู้สึกนึกคิดความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในร่างกาย ตามดู จิตที่มันเกิดขึ้นเวลามันคิดเบิ่งโอ้ จิตนี่เร็ว นึกถึงดวงอาทิตย์ก็เห็นทันทีนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ก็พ้อทันที นึกถึงบ้านก็ไว นั่นคือความไวของจิตนี่เร็วกว่าแสงสามสิบห้าล้านเท่า อันนี้ประมาณเอาซื่อๆ เร็วบ่
เรื่อง
แสงเร็วกว่าเสียง
แสงเรียกว่าเสียง
อืม เขาเจ้าก็ลองวัดไว้ ไอน์สไตน์เห็นบอกว่า แสงไปดวงอาทิตย์นี่ ใช้ระยะทางประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ล้าน กิโล <laughs> เขาเจ้าประมาณไว้ ใช้เวลาแปดนาที แล่นไป มันเร็ว แต่ว่าจิตนี่เร็วกว่าหั้นอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าเราควบคุมจิตฝึกจิตดีๆ สิมีกำลัง พระโมคคัลลานะเนี่ยเหาะออกไป นอกโลก สามเณรอันหนึ่งมาถามพระพุทธเจ้าเรื่องจักรวาลเพิ่นก็บ่อยากเว้าหลาย เพราะว่า สิ่งที่พระเจ้าฮู้นี่เหมือนใบไม้ในป่า แต่สิ่งที่นำมาสอนเหมือนใบไม้ในกำมือ เกิดประโยชน์กับผู้ฟังเท่านั้น เพิ่นจังมาเว้า อันใบไม้นอกกำมือนี่ เพิ่นก็สิเว้านิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันบ่เกิดประโยชน์หลาย แค่บอกว่ามันมีอยู่จริง เพราะว่ามันบ่มีพยาน คันมีผู้ไปเบิ่งนำจังซี่ เออ มันก็ยังมีพยาน มันจะเป็นการบ่ตั๋ว เหมือนภาคสมาธินี่ เฮานั่งเข้าไป บางทีก็มีนิมิตเกิดขึ้น ตั๋วคือกัน ตัวมากั้นก็มี ม่านหานะ มีหยังแน่ม่าน มีหยังแนว สังขารมาร ความคิด หรือว่าตั้งใจสิทำคุณงามความดีหยังก็ไปสกัดกั้น ทีแรกก็มาเลยเด้กลางเว็น มื้อนี้ฟังเทศน์สอดแจ้งอย่างเดียวอาจารย์เต็มที่ไปเลย ฝนมาแล้วบัดนี้พายุมาโอ้มื้อนี้เริ่มบ่คือแล้ว พอเอาจริงๆ โอ้ย อยากนอนได้บัดนี้
นั่ง
<laughs> เมื่อยเขา คืออันนี้ขันธมาร ขันธ์คือร่างกาย ขันธ์เนี่ยมันจะมีอยู่ห้าอย่าง ขันธ์ห้านะ กาย เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แปลจักหน่อยเดี๋ยวสิบ่เข้าใจ กายคือธาตุสี่นี่ ร่างกายเฮานี่ เวทนาคือความรู้สึก เจ็บปวด ความสุข ความทุกข์ ซื่อๆอยู่ นี่มีสามอัน สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง จิตมันสิปรุง มันสิคิด มันทำงานของมันเอง คือฝ่ายของกระทรวงความคิด <laughs> เป็นไง ในความคิด มันทำงานเอง แต่ว่าคันเรามีสติเบิ่งอยู่ มันจังสิดับไป แล้วก็เปลี่ยนแนวคิดไป แต่ด้วยความไวมันเลยบ่หยุดเป็น อย่าไปคุมให้มันหยุด เบิ่งอยู่ซื่อ หรือ วิธีลัดที่อาตมาบอกว่า ตักเข้าคำบริกรรมเลย พุทโธ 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 บ่สนใจเลย บ่ให้มันส่งออกไป จิตมันจังสิมีกำลัง ถ้าบ่มีกำลังสิบ่สามารถที่จะเข้าใจด้วยปัญญาจริงๆบ่สามารถที่จะมาอธิบายให้คนฟังได้ เรียบเรียงแล้วบ่มีช่องโหว่นี่ ให้โยมพยายามจับผิดหาช่องโหว่ให้ได้อาตมาบอกอย่าเชื่อ ถ้ามันมีข้อค้านมันก็บ่แม่นละ บ่แม่นธรรมของพระเจ้าละถ้ามันขัดกัน มันสิสอดคล้องกันเบิด ทุกอย่าง พระเจ้ามาจำแนกแจกแจงธรรมนี่มีผู้เดียวที่แจกแจงธรรมได้ แจกแจงตัวใดติข้าเจ้ามีแต่ธาตุสี่พระเจ้ามาขันธ์หาอายตนะหก โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด โลกุตตรธรรมเก้า โพธิปักขิยะสามสิบเจ็ดประการ มีหยังแน่ อิทธิบาทสี่ ฉันทะพอใจวิริยะความเพียรตัวนี้คือธรรมแห่งความสำเร็จมีอิทธิบาทสี่ เอาใจใส่ เฮ็ดหยังก็สร้างการงานใดก็สร้างหรือเฮาสิประกอบการงานใดตั้งใจเฮ็ดหยังเนี่ยมีอิทธิบาทสี่นี่ ยานอวกาศเขาก็เฮ็ดแล้วย้อนอิทธิบาทสี่ เครื่องบินก็เฮ็ดแล้วย้อนอิทธิบาทสี่ บ่เกินนี้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์ เครื่องบินลำแรกของโลกที่เกิดขึ้นในยุคนั้นฮือฮากันครับปัจจุบันนี่ปั่นซาก ปลักหักพัง เพราะว่าอยู่ในกฎของไตรลักษณ์เพราะเวลาผ่านไปมันก็สิพังของมันเอง ร่างกายเฮาคือกันสิคืนสู่ธรรมชาติคือกัน
นั่งคือกัน
อันกินเจกับกินเนื้อเนี่ยเขาเจ้าก็เถียงกันอยู่เป็นบุญหลายบุญน้อยอีหยัง
ค่ะ
คันคนมีปัญญาเนี่ยเอาเอาเนื้อมากองไว้
เลย
เอาผักมากองไว้สองอย่างนี่กลายเป็นขี้ดินบ่ เปลี่ยน คืนสู่ธรรมชาติคือกัน มันบ่ได้อยู่ที่ตัวนั้นที่กิน มันอยู่ที่เจตนามากกว่าการที่จะทำกรรมหรือว่าทำบุญทำบาป เฮาบ่มีเจตนาไปฆ่าเขา เฮาก็บ่ได้รับกรรมตัวนั้น มันบ่เกี่ยวว่าเฮาไปกินเอาตายแล้วก็กินได้คือยังสัตว์กินเนื้อจังซี่คันสิให้เสือไปกินผักได้อยู่บ่ เสือตายจ่อยตายเพราะว่ามันอาหารของเขาให้ช้างไปกินเนื้อเขาต้องตาย เพราะบ่แม่นอาหารของเขาคนกินได้ทั้งเนื้อทั้งสัตว์ ทั้งผัก เป็นอาหารแต่พระพุทธเจ้าหมายถึงว่าบ่ให้มีเจตนาไปทำกรรมลงไป ในฝ่ายของถ้ามีเจตนาสามน่ะเป็นกรรมทั้งดีทั้งชั่ว ก่อนเฮ็ดวางแผนไว้ก่อนสองพยายามทำลงไปทำลงไปแล้วดีใจนั่งยิ้มนึกถึงยามใดก็ดีใจยามนั้น ฝ่ายชั่วก็แห้ง ฝ่ายดีก็เป็นบุญแห้งคือกันนั่นเป็นของคู่กันอย่างนั้น แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่ค่ะ
นึกถึงยามใดก็ดีใจ
คู่กันค่ะ
คันเคยฆ่างัวน่ะมันนึกถึงยามใดก็คักยามนั้น เออ อันนั้นก็กรรมแรงคือกัน เพราะว่าได้วางแผนไว้ก่อน พยายามทำลงไป ทำลงไปแล้วก็ดีใจ สัตว์ใหญ่นี่ต้องได้รับผลในปัจจุบันอยู่แล้ว หลีกเลี่ยงสัตว์ใหญ่ คันอดบ่ได้ก็โดนๆเฮ็ด คันอดได้ก็ดี
บ่ค่อยขาดหรอกค่ะ
ซุมื้อนี้มันง่าย คือมีเงินมีทองก็ซื้อเอาได้ แต่ว่ามันก็บ่ขาดดอกคันบ่ได้ฆ่าคน ศีลข้อหนึ่งบ่ได้ฆ่า เราก็ยังมีอยู่ครึ่งหนึ่ง เป็นรูนะ มันด่างพร้อยนะ อันมื้อหนึ่งมันก็สิเต็มอยู่ เพราะหยังตั้งสัมมาประธานสี่ไว้ คือเพียรละอกุศล เพียรบ่ให้มันเกิดขึ้น คือเอาใหม่อย่าไปโทษเจ้าของ อย่าไปโทษคนอื่น ผ่านมาแล้วก็มันแล้วไป ลักษณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าอาตมาสิเว้านิทานเรื่องนึงให้ฟัง โยมอาจจะเคยได้ยินมาก่อนอยู่ มีนายพรานคนหนึ่งกำลังสิ สิไปล่า ถือหอกไป แล้วพระองค์หนึ่งก็ไปเจอกันพอดี นี่นี่คู่กรรมเนี่ย นายพรานก็เลยเห็นพระ โอ้ บ่หมานละมื้อนี้ว่า พ้อพระแล้วว่าซั่น ซวย
โอ้ย
เออ ซวยแล้ว
เคยได้ยินเพิ่นว่าอยู่
พระองค์นั้นก็เลยเห็นนายพรานก็ โอ้ย หลบก่อน ย้านเขาเจ้าบ่หมาน อืม มัน มันเป็นจั่งซั้นมาแต่โดนแล้ว มันก็เลยไปลี้ในพุ่มไม้ ลี้อยู่ เออ ให้เขาเจ้าผ่านไปก่อนหั่นนะ นายพรานก็ โอ้ มื้อนี้บ่คักแล้ว ไปกราบพระดีกว่า คือสิบ่หมานละ บ่ล่าดีกว่า เพราะว่ามื้อนี้มาพ้อพระ มันเป็นความบังเอิญอย่างหนึ่ง เราบ่ได้คิดไว้ก่อน บ่ได้เตรียมการ เอ๊ะ การสิไปกราบพระไปพ้อพระผู้มีศีล ถืออาวุธก็คงสิบ่เหมาะบ่ควร เสี่ยงไว้ก่อน ย่างมาก็มาพ้อพุ่มไม้ก็ซัดเข้าพุ่มไม้เลย พระลี้อยู่ในหั้นพอดี เออ ว่าซั่นว่า เราก็เกือบตาย แต่ตอนนั้นยังบ่ตายอยู่ ก็เลยได้ยินเสียง เข้าไปก็เลยไปถามว่า โอ้ย ผมขอโทษหลายๆ อย่าให้ผมเป็นบาปเป็นกรรม พระก็เลยบอกว่า บ่แม่นความผิดของโยมดอก เป็นโทษของวัฏฏะสงสาร คือเคย เคยทำกรรมร่วมกันอยู่
กัดแยก
คือบ่ได้เจตนา บ่ได้ตั้งใจหั้นนะ
แยกแยกกัน
บ่ได้เจตนา บ่ได้ตั้งใจ ในอดีตชาติ ยกตัวอย่าง คนตาบอดย่างไปสักไม้กันเท้าไป กบมันก็ฮ้องนี่แหล้ว ฝนตกไม้ก็ฮ้อง ย่างไปแล้วไม้ไปสัก ตาย กบอันนึงกำลังฟังเสียงสวดมนต์อยู่ นกกระสาย่างมาก็มาคาบกินปุ๊บโลด อันนั้นก็ได้เป็นเทวดากบก็ยังใครอยู่ จิตมันน้อมไปหาเสียง เสียงนั่นเป็นฝ่ายกุศลโยม อันพระเพิ่นสวดเฮาบ่ฮู้เรื่องก็สร้าง แต่มันม่วนในใจนั่น เสียงนั่นเป็นฝ่ายกุศล ตายในขณะนั้นเป็นเทวดาเลย ขณะกบยังเป็นเทวดา บ่ได้รักษาศีลจักตัว บุญก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่กบ กินแต่แมงไม้ ยังได้เป็นเทวดา เป็นง่ายเทวดาเนี่ยบ่ยาก จิตน้อมไปแล้วเกิดความยินดี เสียงนั่นเป็นฝ่ายกุศล รูปนั่นน้อมไปเพื่อความยินดี รูปพระพุทธรูปก็ซะ หรือรูปที่เป็นบ่เป็นอกุศล บ่เป็นข้าศึกต่อกุศลหั่นนะ น้อมจิตไปแล้วมีความยินดี เป็นเทวดาเลย นี่นี่คือการเกิดเนี่ยมันจิตน้อมไปแล้วก็มักหั่นนะ ข้างข้าวตกลงมาจากถ้ำนะ ได้ยินเสียงสวดมนต์ลืมจับบัดสติขาดตกลงมาหัวแตกตายเบิด เป็นเทพบุตรข้างข้าว สงสัยศาสนาอื่นเขาสิเลียนแบบเอาไปเฮ็ดเป็นแบทแมนนะ ไปซอยคนเนี่ยว่าเป็นเทพ คือมันเป็นปุคคลาธิฐาน แต่ว่าในพระไตรปิฎกก็มีอยู่ พระองค์นั่นก็บอกว่าเป็นโทษทางวัฏสงสาร มีกรรมร่วมกันมาอย่างนั้น บ่มีเจตนาล่ะก็นึกถึงก็บ่ได้ดีใจนะ ฝ่ายบาปฝ่ายอกุศลก็บ่ได้เป็นกรรมจริงๆนะ บ่แม่นว่าสิเป็นกรรมไปเบิดเด้ คันเฮาบ่ทันสติบ่ทัน เผลอคิดหรือเผลอเว้าหรือเผลอทำลงไป ให้ตั้งสมปทานสี่ขึ้นมาใหม่ มันจังสิเข้าสู่มรรคมีองค์แปด สิสามารถทวนกระแสได้ โสตปฏิยังคะนี่ ศีลก็สิเกิดขึ้น ศรัทธาสิเกิดขึ้น ให้มันตั้งมั่น อิหยังมากระทบ อิหยังมาทดสอบ ให้มันอยู่ในกระแส พระโสดาบันนี่ถ้าเกิดว่ามีอิหยังมาทดสอบ ก็สิบ่หวั่นไหว ก็สิถามขึ้นว่าเจ้าเป็นไผ คันมีเทวดาพระอินทร์ลงมา พระอินทร์ยังถือสุปปาพุทธกุชิ ชายขอทานนั่นหาย พอฟังธรรมออกมาแล้วร้องเพลงเลย พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เอาพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่ง นี่บทที่เฮาสวดคือกันนะ พาหุงเวสรณังยันติปปตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิ มนุสสาพยตพิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ ผู้เจ้าฟันธงลงไปเลยว่า เนตังโคสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ก็เลยมาเว้าอีกคำหนึ่งว่า โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ